สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือผมอยู่ที่วัดระหารอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมครับที่วัดแห่งนี้นะครับก็จะมี การปลูกต้นไม้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาเดินดูต่อเลยนะครับนี่นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนด้านทิศตะวันออกของวัดนะครับ ข้างๆนะครับก็จะเป็นน้ำนะครับน้ำไปอ้อมไปนู่นเลยนะครับ และนะครับ มีถนนนะครับเคียงข้างกับ น้ำนะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้สองข้างฝั่งของถนนนะครับ ต้นยางนานี่นะครับนี่แต่งามๆครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่ สามสี่ห้าต้นเรียงกันนี่โอ้โห เมื่อเราปลูกห่างๆนะครับระยะหกเมตรเนี่ยนะครับที่เราเห็นนี่นะ ต้นยางนามันก็เลยจะสวยนะครับมันจะอ้วนนะครับนี่ นู่น โอ้ นะครับ โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ยางนาเนี่ยเป็นไม้ที่ ถ้าเกิดในที่ลุ่มๆนะครับ เขาก็จะเติบโตได้ดีนะครับ ผมเคยเห็นมาเยอะนะครับบริเวณที่อยู่ข้างๆน้ำแบบนี้นะครับที่มีการปลูกต้นยางนาครับ ต้นยางนาเขาก็จะสวยนะครับสูงเด่นโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าปลูกแล้งๆเขาก็โตนะครับเขาก็โตเหมือนกันแต่ว่า ถ้าปลูก ถ้าเลือกเนาะให้เลือกระหว่างแล้งกับ ที่ที่มีน้ำนะครับถ้าเขามีน้ำนะครับก็จะโตเร็วกว่านะครับสวยกว่า ต้นนี้สง่างามมากครับคุณผู้ชมเนี่ย ผมไปดูนะครับใกล้ๆนะครับอ่ะ ก่อนไปดูใกล้ๆนี่ดูยางนาสองฝั่งถนนนี้ก่อนนะครับ เนี่ย งามจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับเนี่ย อันนี้เป็นต้นกระบกนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะครับ ต้นออกสีชมพูเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับคุณผู้ชม ต้นตรงขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีการแตกกิ่งนะครับ กิ่งก้านสาขาออกไปทางนู้นนะครับ นู่นกระจายออกไปนะครับ ส่วนยางนานี่นะครับ อุ้ยนะ ดูดีนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆว่าดูดีนี่แหละนะครับดูดีมากๆนะครับ พื้นที่วัดแห่งนี้นะครับกว้างใหญ่เลยนะครับวัดระหารนี่ เนี่ย แล้วก็มีการปลูกต้นไม้นะครับ ก็เลยดูสวยดูดีนะครับ เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับหน้าฝนนะครับ อากาศก็จะเย็นนะครับอากาศเย็นมากๆนะครับอ่าโซนนี้นะครับก็จะมีประดู่นะครับประดู่เยอะๆนะครับ เยอะนะครับคุณผู้ชมครับนี่ นี่ สวยครับสวยครับคุณผู้ชม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับนี่ กลุ่มยางนาเยอะๆใหญ่ๆเลยนะครับ มีต้นประดูนะครับ อันเนี้ยประดูทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเป็นกลุ่มประดูทั้งหมดเลยนะครับ มีป้ายเขียนว่า มหาธาตุเจดีย์เกาะตะเคียนนะครับ จะมีการปลูกต้นไม้ด้วยข้างๆนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นไอ ชงโคนะครับเป็นกลุ่มต้นชงโคอยู่อยู่หลายต้นเลยนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดต้นเป็นต้นชงโคนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับมีปลานะครับหลายตัวเลยนะครับ ต้นชงโคนะครับ จะมีต้น ต้นจิกน้ำนะครับนี่เป็นต้นจิกน้ำนะครับ สวยงามสวยงามมีนกยูงนะครับเดินไปเดินมาเนี่ยมันนกยูงมีเยอะนะครับนกยูง นี่ เห็นไหมครับ นกยูงสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้นกยูงใกล้ๆนี่นะครับ มีต้นโพนะครับต้นโพสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของ ศาสนานะครับอ่ะ นี่นะครับต้นยางนานี่ เป็นทิวเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ โอ้โห เห็นไหมครับสวยไหมครับ สวยสุดๆไปเลยนะครับ ดูดีมากๆเลยนะครับนุ่น สูงนะครับอุ้ยสูงจริงๆนะครับแต่ละต้นนี่นะครับนุ่น อ่ะมีนกปีกาด้วยครับโบยบินไปนะครับ โอ้ งามสุดๆงามสุดๆนะครับ ใครอยากมาเห็นนะครับอ่าที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ ปลูกอย่างปลูกห่างๆนะครับเนาะ ต้นไม้เนี่ยโตแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนี่ ตัวอย่างเรามีให้เห็นแล้วนะครับ ปลูกนะครับคุณผู้ชมครับใครมีพื้นที่นะครับมีเวลาเนาะมีมีพันธุ์เนาะ มีพันธุ์ต้นไม้ดีๆนะครับปลูกเลยนะครับ มันไม่ได้เป็นประโยชน์แต่เฉพาะกับเรานะครับไม่ใช่ว่าเราจะได้คนเดียวนะครับการปลูกต้นไม้นี่ ได้หลายคนเลยนะครับได้ทั้งโลกเราเลยนะครับ ไม่ใช่ได้แต่คนด้วยนะครับ ได้เป็นประโยชน์ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับเขาก็จะได้อาศัยร่มเงาอาศัย เป็นที่อยู่ที่หากินของเขานะครับ คุณผู้ชมครับเห็นนกยูงไหมครับนุ่น สามตัวนะครับนุ่น เมื่อมีต้นไม้เยอะนะครับสัตว์ป่าเหล่านี้นะครับ แน่นอนครับว่าเป็นสัตว์ที่เอามาปล่อยเนาะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงที่ดูแลนะครับแต่ว่า ถ้าไม่มีบริบทพื้นที่แบบนี้นะครับเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ นะครับ ถ้าเราจัดพื้นที่เขาแบบนี้นะครับเขาก็จะสามารถ อยู่ได้นะครับเห็นไหมครับสามตัว นี่นกยูงอุ้ยน่ารักจังเลยนะครับ แม่กระโดดไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ อีกสองตัวยังเกาะอยู่นะครับ ต้นไม้ต้นไม้งาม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 ๆนะครับ เออมีต้นตาลด้วยนี่นะครับตรงนี้ต้นตาลนะครับ ดูข้างหลังครับนี่ สวยมาก สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ เออนี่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 อ่ะ เนี่ยนกยูงเจออีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเจอนกยูงบ่อยนะนะครับ อ่ะ โซนนี้นะครับก็จะเป็นต้นสะแบงครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ต้นสะแบงต้นสะแบงต้นสะแบงนะครับ เนี่ยสะแบงนี่เปลือกเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเปลือกก็จะแตกใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆมากๆเลยนะครับต้นสะแบง เนี่ยนกยูงอีกแล้วครับเห็นไหมครับ นกยูงเยอะนะครับ อืม เป็นกลุ่มนะเขามีสะแบงเขาก็อยู่สะแบงกับเขานะครับอยู่ด้วยกันเยอะๆมีต้นพอกนะครับต้นพอกต้นนี้กำลังออกผลนะครับ นะครับผลเล็กๆนะครับ อืม น่าดูน่าชมนะนี่ แต่ก่อนอยู่นาผมก็มีนะครับ ต้นพอกนี่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับโดนตัดทำลายไปแล้วนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสะแบงนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้ครับ ก็จะเป็นต้นยางนาเป็นหลักนะครับคุณผู้ชมโอ้ เยอะนะครับคุณผู้ชมครับเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยมองไปนี่นะครับนู่นตรงนู้นจะเป็นสาระนะครับต้นสาระ นี่ คุณผู้ชมไม่รักเหมือนผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับมันคือที่สุดนะ นะครับในพื้นที่แห่งนี้นะครับตรงเนี้ย เรียกได้ว่าคือที่สุดเลยนะครับคือต้นไม้เยอะนะครับ ต้นไม้เยอะต้นไม้ใหญ่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกได้เลยว่าใครมาเนี่ยก็ต้องประทับใจนะครับ เนี่ย อู้ ผู้ชมดูสิครับ โอ้โห นะ เนี่ย ไม่ประทับใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ อ่ะเนี่ยอ่ะเดินพาไปนะครับ ยางนาเนี่ยเขาเป็นไม้สูงนะครับผมไป ถ่ายหลายคลิปแล้วผมก็พูดเหมือนเดิมนะครับ ว่าต้นไม้ยางนาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่สูงมากนะครับ เป็นพญาแห่งไม้ สูงมากใหญ่มากนะครับ เนี่ย เมื่อปลูกเยอะๆอยู่รวมกันเยอะๆเขาก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับนี่ ยิ่งปลูกห่างยิ่งโตนะครับ ยิ่งโตยิ่งอ้วนนะครับ เนี่ยเจอนกยูงอีกแล้วยังยูงเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ นะ โอ้โหขอมาทางนี้นะครับ มาดูต้นไม้สวยๆฝั่งนี้บ้างนะครับ อุ้ย เยอะจริงๆนะครับร่มเย็นนะครับคุณผู้ชมวัดแห่งนี้ร่มเย็นเพียงแต่ว่าผมมาเนี่ยผมมาในตอนเย็นเฉยๆตอนค่ำมันก็เลยมืดๆภาพมันก็เลยไม่ไม่ค่อยใสถ้ามาตอนกลางวันนี่ครับมันก็จะเย็นนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับที่ผมมาตอนตอนเย็นๆนี่แหละนะครับ นี่ครับ มีทางเดินไปนู่นนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะจบไว้ที่สิบนาทีนะครับประมาณนี้นะครับ ประทับใจมากครับที่วัดระหารตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ